เฮ้ <laughs> สวัสดีครับ เสร็จคอนเสิร์ตแล้ว ตอนนี้เวลา เที่ยงคืนครับ เสร็จคอนเสิร์ตกรุงศรี เอฟ Comedy แล้ว อยากจะบอกว่าวันนี้สนุกมาก ถึงแม้ว่าจะเจ็บคอก็ตาม แต่เราสามารถเราเราทำเต็มที่ ทุกคนสนุก ผมก็สนุก อืม รู้สึก รู้สึกดีมากๆครับ ดีทุกครั้งอะที่ได้แบบขึ้นไปร้องเพลงบนเวทีแล้วได้เจอ ทุกคนแบบมาให้กำลังใจมันมันสุดยอดมาก ยกนิ้วให้เลย เอาไว้ถ้ามีโอกาสงานหน้า เราคงจะได้เจอกันอีกนะครับ ถ้าไม่มาเจอกันนะ เรื่องนี้ถึง ถึงไม่รู้ถึงใคร เอาเป็นว่าเรามาเจอกันให้ได้แล้วกันครับ ถ้ามีงานหน้านะ ครับผมขอบคุณทุกคนมากที่มาดูคอนเสิร์ตกรุงศรี เอฟ Comedy วันนี้ บ๊ายบาย ฝันดีครับ